เชื่อปะไม่เมื่อก่อนนะไม่เลยนะ เดี๋ยวนี้ซื้อ <laughs> เพราะว่าเราไปสถานที่มูเยอะ <laughs> เชื่อปะพี่อ่ะเขาเอาพระมาให้ดูแล้วพี่ชอบมากองค์นี้เป็นเหรียญเลื่อนสมณศักดิ์หลวงปู่ศุขวัดโพธิ์ไทรทอง
ค่ะ
พี่บอกกับเขาว่าผมอยากได้พระองค์นี้มากแต่เราไม่มีเงินอ่ะเพราะวันนั้นเขาเปิดมาเป็นแสนอ่ะ
โอ้โฮ
เราไม่มีเงินแสนที่จะไปซื้ออ่ะ
ค่ะ
พี่ก็ซื้อ3ตัวเลยนะ918 18คือวันเกิดพี่ พี่เกิดวันที่ 18แล้วก็พระเราก็
ค่ะ โอ้โฮ
ด้วยความคิดของเราเองอะเนาะพระต้องเลข9เลขมงคลอะไรอย่างเงี้ย พี่ก็ซื้อแล้วก็กลับบ้าน
อื้อฮือแล้ว
ถ่ายเสร็จนะถ่ายเสร็จวันแรกที่ทำเรื่องราวหลวงปู่ศุขเลยนะ
ค่ะ
กลับบ้านก็ไม่ได้สนใจอะไรจนแฟนโทรมาถามว่าเอ้ยซื้อหรือเปล่าวันนี้ซื้อหวยหรือเปล่าอะไรเงี้ยเป็นหวยต่างประเทศนะ
อื
<laughs> หวยต่างประเทศนะ
ม
รู้ป่ะถูก3ตัวตรง918ได้เงินมาแสนกว่าบาท
โอ้โฮ
พี่โทรกลับไปหาพี่เขาว่าพระองค์นี้ยังอยู่ไหมครับบอกยังอยู่พรุ่งนี้ผมเข้าไปเอานะครับ
โอ้โฮสุดยอด
เท่ากับว่าพี่ได้พระองค์นี้มาแบบฟรีๆ